เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ห้องรับรองกรมสอบสวนคดีพิเศษ นางสาวพิทยาพรรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วยนางพิชยาธรากรสันติโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกันแถลงความคืบหน้าคดีโกงหุ้นสตาร์คโดยรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่าจากเดิมที่กลต.ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษบุคคลจำนวน 10 รายต่อ DSI ซึ่งขณะนี้ DSI ได้มีการทยอยออกหมายเรียกไปบ้างแล้วประกอบด้วยหมายเรียกผู้ต้องหา 3 รายในความผิดตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์และข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนได้แก่นายชนินทร์เย็นสุดใจอดีตประธานกรรมการบริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน นายศรัทธาจันทรเศรษฐ์เลิศอดีตกรรมการและในฐานะผู้บริหารฝ่ายการเงินของบริษัทสตาร์ค และนางสาวยศบวรอมฤตเลขานุการของนายชนินทร์เนื่องจากพนักงานสอบสวนพบว่ามีพฤติการเกี่ยวข้องในการร่วมกันตกแต่งบัญชีบริษัทและมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงถึงซึ่งบางส่วนได้มีการประสานมายังพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะทยอยเข้าพบภายในสัปดาห์หน้าส่วนการยึดอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติม DSI อยู่ระหว่างเร่งติดตามรายการทรัพย์สินที่เหลือ ทั้งนี้รายการทรัพย์สินก่อนหน้านี้ที่ DSI ได้ยึดอายัดนั้นมีการนำส่งไปยังปปง.เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินต่อไปแล้ว รองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเผยอีกว่าภายหลังจากมีหมายจับของศาลเจ้าตัวยังไม่ได้มีการประสานกลับมายัง DSI หรือมอบหมายทนายความส่งหนังสือขอเลื่อนชี้แจงแต่อย่างใด ส่วนนายศรัทธาและนางสาวยศบวรทราบว่าจะทยอยเข้ารับทราบข้อกล่าวหาภายในสัปดาห์หน้า ส่วนอีก 7 รายที่เหลือแบ่งเป็น 4 รายที่เป็นนิติบุคคลและอีก 3 รายเป็นบุคคลธรรมดา โดยใน 7 รายที่เหลือนี้ยังอยู่ในสถานะพยานที่จะต้องเข้าให้การกับพนักงานสอบสวน ซึ่งรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเผยได้ว่าจากการอายัดทางทะเบียนรถยนต์หรูของนายชนินทร์จำนวน 4 คันล่าสุด DSI สามารถติดตามตัวรถได้ครบแล้วโดยทราบว่า 2 คันเป็นของนายชนินทร์เป็นผู้ครอบครองส่วนอีก 2 คันอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ส่วนผู้ครอบครองที่เป็นบุคคลใกล้ชิดนายชนินทร์จะมีความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินเนื่องด้วยพฤติกรรมซุกซ่อนยักย้ายถ่ายเททรัพย์หรือไม่ต้องพิจารณาในส่วนของพฤติการและเจตนาของการครอบครองว่าบุคคลนั้นทราบหรือไม่ว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการทำธุรกิจหุ้นสตาร์ค นอกจากนี้ DSI ได้ประสานไปยังอินเตอร์โพลหรือองค์การตำรวจสากลเพื่อออกหมายแดงติดตามนำตัวนายชนินทร์เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
หุ้นสตาร์กนะคะ ดังที่เราแถลงไปในครั้งที่แล้วนะคะว่าความคืบหน้าของคดีหุ้นสตาร์กมี ตอนนี้ความคืบหน้าในลำดับถัดไปก็คือจากเดิมที่กลต.เข้ามากล่าวโทษบุคคลจำนวน10รายนะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินการออกหมายเรียกบุคคล จำนวน10รายดังกล่าวเข้ามาให้ถ้อยคำ โดย มีบุคคลประสานเข้ามาแล้วนะคะว่าจะเข้ามาให้การภายในสัปดาห์หน้านะคะอันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือเกี่ยวกับการยึดอายัดทรัพย์สินในส่วนของการยึดอายัดทรัพย์สินที่คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ยึดอายัดไว้นะคะ ก็จะได้ส่งไปยังคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ส่งรายการที่ยึดอายัดไปยังคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อให้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินต่อไปนะคะ ส่วนที่3ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้เสียหายนะคะ ผู้เสียหายทุกคนนะคะ เดิมกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินการให้ผู้เสียหายลงทะเบียนผ่านระบบ QR Code เข้ามานะคะว่าเป็นผู้เสียหาย แต่ล่าสุดนะคะมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะคะได้ยื่น ความประสงค์เข้ามายังคณะพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะโดยประสานเข้ามาเพื่อเป็นผู้รักษาผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นกู้นะคะ ดังนั้นผู้เสียหายที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะก็ไม่ต้องมีความกังวลใจเพราะว่าจะมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เป็นผู้พิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของท่านนะคะในส่วนของทรัพย์สินอย่างที่แจ้งไปเราได้ดำเนินการโดยส่งมอบและก็ส่งรายการไปยังปปง.เพื่อดำเนินการต่อไปเรียบร้อยแล้วและก็นี่คือความคืบหน้าในคดีพิเศษหุ้นสตาร์กนะคะ หากมีความคืบหน้าประการใดกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ